เอ้า galley สองลำเหรอเนี่ยมึงดูดิ
เฮียอะไรวะเนี่ย
เฮีย galley สองลำว่ะ
นี่เกลเลียริปเปอร์
สรุปหนึ่ง galley สอง what the fuck Oh my god galley อีกลำมา galley อีกลำมานะขอย้ำเที่ยวระบบห้อยตุ่นนะอุ้ยกูโดนเกิดแล้วเกิดแล้ว
อุ้ยพี่ หน้าเรือหน้าเรือหน้าเรือ
Come on, you know better.
อุ้ย
ไป
พี่แอนเคยหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดน
อุ้ย พังแม่ง
เอาไฟไปสองบันเดอร์สามแล้วกันพี่ เจ้าดาบไปนะ
เห็นเราปะวะ
แต่ไปเปลี่ยนดิ
พี่ตรงนี้มันเห็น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 
โอ้โห ก็คือต้องจอดเข้าไปในซอกเลยมั้งเนี่ย
ใช่
เอาเว้ย เราต้องทิ้งสมอเพื่อให้มันนิ่งๆหน่อยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเสียงเสียงปืนใหญ่ได้ยินไหม เฮ้ยได้เลยตรงเนี้ย สามสองหนึ่ง ไปโรบอทออนไลน์ งาตรงยัง
นี่
ต้องให้ตรงเป๊ะๆเดี๋ยวมันเบี้ยว
ขอบเต็มเลยนะผมไฟมัน
อันนี้ดูดอะไรไปหมดแล้วใช่ไหม
กล่องกระสุนด้วยไหม
อ๋อเหลืออาหารไว้นิดหน่อยใช่ไหม
เอากล่องกระสุนไปด้วยก็ได้เพราะว่าอันนี้เอาดับเต็มเลย
เอามาดิ กลางกลางเสากลางมา
งกถือไว้ติดหลังเลย
<laughs> ตอนนี้สถานการณ์พวกมันทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะแต่เมื่อกี้มีเสียงปืนใหญ่อยู่ ยิงกันจริงหรือว่ายังไง เดี๋ยวเราขึ้นไปเนียนทำ แล้วเอาสมบัติเอาเฉพาะกล่องอันนี้ขึ้นมาเหรอหรือยังไงเอากล่องแพงๆของแพงๆขึ้นมาไหมมันก็แพงทั้งถ้ำนะพี่ว่า
จริงๆเราควรจะโฟกัสแค่กล่องเลเซอร์ไว้พี่
โอ้โห มันก็ขึ้นแท็กติดตามตัวอยู่แล้วปะวะ
ไม่แต่คือเราเรา เรากุญแจไป
เอาไงอ่ะ
วางแบบจมดินก่อนก็ได้นะ
คือถ้าเราเอากล่องนั้นมามันก็แท็กติดตัวอยู่แล้วมันก็ดูในแมปเห็นเลยว่าเรากำลังโรบอทดึบดึบ
ไม่เราเอากุญแจไปวางจมดินที่เกาะก่อนแล้วเราค่อยเอาเรือหลัก
ยาวยาวหองเลย
เออ เออนี่ไงที่เอากุญแจไปวางจมดินเมื่อวานแล้วแบบแม่งเจอลำหนึ่งแม่งคอตพีจัดแม่งขี่ขึ้นไปแล้วก็หยิบเลย
อืม
เหี้ยไม่รู้ว่าแม่งอะไรเนาะแบบ
มันมันไม่เหมือนไอ้กล่องนั้นไง ไอ้กล่องใหม่อะ
ไม่พี่คือผมวางจมดินแบบจมดินไปเลยอะ
อือฮึ
ก็คือเหมือนแบบที่พี่หากุญแจไม่เจอ
แต่กว่าจะได้
แต่แม่งดีดไปแล้วมัน แต่ว่ามันดีดไปแล้วมันหยิบเลย
อืม
ก็คืองงนะ
มันเซียนนะ
มันเซียนมันเซียนหรือมันอะไรก็ไม่รู้
มันเซียนหรือมันมีเบิกเนตร
แต่ใดๆก็ตามก็คือมันยิงโดนทุกนัด
โอ้โห
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเก่งก็ได้
ตึงไง
แต่แม่งสไนพกแบบตึ๊บ
reload เร็วๆเลยใช่ไหม เดียว
จับไปเลย
เฮ้ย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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นไงเสาหักเหรอหรืออะไรวะมันเบี้ยววะ
มันมันปรับใบมันปรับใบ
โอ้โหมันสูตรไหนวะเนี่ย
มัน ถูกค่อย
สูตรหมอยงเงี้ยวะ เออไหวลำสรุปมันมีไฟเว้ย
โหลดฟุต ไอ้วนเนี่ยอะไรกันวะน่ะ
เราเอาตรงนี้เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหันมาทางเราปะน่ะ
ไม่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 
เอ้า galley สองลำเหรอเนี่ยมึงดูดิ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮีย galley สองลำว่ะ
มันเกเลียนริปเปอร์นะ
สรุปหนึ่ง galley สอง what the fuck <laughs> เฮ้ยมันเหมือนมันมา
โอ้โ
สรุปสอง
ทางเรานะ
ห
ด้วยดิไม่ไม่ใช่ปะก่อนหน้านี้ก็มีสองลำแสดงว่าไอ้เหี้ยทั้งเซิร์ฟก็คืออยู่นี่หมด
สรุปสามเกเลียนสองหกลำเออทั้งเซิร์ฟอยู่นี่หมดเลย
อยู่นี่หมดเลย เราจอดตรงไหนดีอะเจ้านาย
เดี๋ยวจอด จอดทำเลย
จะจอดหมายถึงเอา rowboat ไปทิ่มไว้ตรงไหน
มาแบบนี้มา
แต่ถ้ายังไม่ใกล้เดี๋ยวเรารอก่อนก็ได้
ไหนส่องนี่เรือลำไหนกับตันนะ
เออส่องดูดิ เช็คเช็ค โอ้โหโคตรใกล้เราเลยอ่ะ
มีเรืออยู่ใกล้มีเรืออยู่ใกล้มันหัวเรืออยู่นี่
จิบหายแล้วอันนี้มันธงพันไหมเหรอมึง
เดอะมารีน่ากูสเตอรี่เล็ก
ดูดิมันมีมันมีมันมีธงสองชั้นอะธงพันปะ
เออตรงกันนะเนี่ย
จิบหายแล้ว
พี่อ้อมก่อน
เฮ้ยมันเห็นเราปะเนี่ยว่า ตาวิเศษมองเห็นนะ
ยังยังยังไม่เห็น
หมึกหมึกหมึก
แล้วมันดิดตัวมา
โอ้โหรู้เรื่องเลยอะ
มันตอนนึงนะพี่
เตะน้ำเข้าโรโบทอะคิดว่าไง
ได้เหรอวะ <laughs> เราต้องป่าป่าโรบอทได้ไหม
ไม่ได้
ผมดิบน้ำมัน
เฮ้ยทำไมมันมันเล่นแค่ใบแรกวะ มันมันจะตามมาไม่เอานะ
เดี๋ยวนะทางเรือเราวะน่ะไอ้เหี้ย
เออ มันไปทางเรือเราเลยนะเว้ย
แป๊บนึงนะอาจจะได้ต้องกลับบ่พี่ ดูก่อน
เราเราจอดไปตรงซอกหินพอดีอะแต่พี่ว่าโดนยิงฟรีแน่นอนมันไปแลนนั้นนะ
แป๊บนึงนะ
แล้วทำไมไปทางนั้นวะ
แป๊บนึงนะพี่พี่เราอาจจะต้องกลับเรือพี่อย่าเพิ่ง
เอาไงเฮ้ยมันมันมันเริ่มมันมันโค้ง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 อยู่เธอแล้ว
ตีวง
มันแค่มา reset เรือ
ไม่ใช่มันดิดไปเรือเราแล้วน่ะ
เฮ้ยมีเสียงคนทำอยู่ โอ้เว็บบอส มีเสียงลูกซองเมื่อกี้
มันวกกลับมาใช่ไหมมันยังไม่ได้ไปใช่ไหม
ใช่ใช่มันวกกลับมาวกกลับมา
ยังเนี่ยเนี่ยมันจอดแต่มัน drop สมอเหรอหรืออะไรวะ
anchor ใช่ anchor ไม่ไม่ได้หมดยูเทิร์น
มันยูเทิร์นมามันยูเทิร์นมามัน anchor turn
ที่คนทำถ้างั้นเราเอาไงดีพี่
เฮีย
เนี่ยเราก็แอบอย่างนี้
เราก็รอระเบิดไหม
ใช่ใช่ไม่เหมือนเดิมเปิดได้เสียง
มันเก็บใบหน้าแล้ว
ได้ยินเสียงเปิดประตูปุ๊บเราลงเลย
อืมเพราะตอนนี้มันก็ไม่รู้หรอกเงือกใครเป็นเงือกใครอะ
พี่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 เราเรามันเออว่ะ
บอสแล้วด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ my god โอ้ยพี่เอาดาบมาจะด้วย
พุ่งดาบไปชาร์จไว้ไงพี่
<laughs> พุ่ง
พี่ผมอยากขยับเป็นหน้ากว่านี้พี่ขยับได้ปะ
ตรงไหน
พี่พี่
โอ้โห เย้ยอะไรวะ พอยังเอาอีกเหรอ
มันแจ้ง พี่แล้วพี่
เลี้ยวโค้งเลยปะ
คิดตก ซ้าย
เฮ้ยเฮียมันดีดใครมา
โอ้โหพี่พี่พี่มันเห็นป่ะนะ
ก็ไอ้ต้าให้กูออกมาตรงเนี้ย
มันอยู่สองลำมันอยู่สองลำตรงนั้นมามาตรงนี้มาตรงนี้มาแอบตรงนี้มาแอบตรงนี้มาแอบตรงนี้ มามาลงน้ำมาลงน้ำมาพี่ลงน้ำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรือซ่อนด้วยเฮียมันไม่เนียนนะเว้ย
เอาโรบอทห้อยตูดแม่งเลยไหม
เออเอาปะ
ได้หมด
เฮ้ยมันพันธมิตรกันกับสรุปไปสัตว์ทำเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเข้าซอก
พี่ตีวงโรบอทเข้ามา
กำลังจะทิ่มเข้าซอกเรือเราอะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมตัวบัสกับเรือถอย
เดี๋ยวมันออกไม่ได้ป่ะเนี่ย
ออกได้
ไม่มามาออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ผมผมจะไปนอนข้างหน้า เฮ้ยมีคนมามันมีคนเช็ค พี่
Uh, yo, what up, pimp?
อ้าวเฮียแล้ว
ไปเลย
นัวดิ
ตายนัวเลยพี่พายโรบอทเลยช้าเลย
เฮ้ยเอากระสุนมา
มีการวันวัดซับ
ไอ้เฮียมันมีคนเช็คอ่ะ อ้าวเฮ้ย
เราขึ้นเรือสรุปเล่นเล่นเรือสรุปยิงเลยพี่
เออเอาให้มันยิงกันยิงกันเลยอ่ะ เราสรุปยิงกันนี่เลย
แล้วกูต้องทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว
พี่พุ่งดับมันเรือสรุปเลยก็ได้นะ
มันน่าจะเป็น rowboat ปืนใหญ่ว่ะแม่งเอ้ยแม่งกูปิดจ็อบแล้วเนี่ย
ไอพี่เกิดเกิดเกิด
อยู่กับเองอยู่กับไอ้เฟรมอ่ะ
ตายตายตายนะ
ที่ เอ บี เอส
เฮ้ยไอไอแกลลี่อีกลำมา แกลลี่อีกลำมานะขอย้ำ มีคนโดดลงน้ำมาฮัลโหลสองคนสองคนสองคนขอย้ำสองคน
เฟรมฝากด้วยนะ
ดักอยู่
สาม หนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ด ไป
สวย
ตาย มันมีสามคนมันมีสามคนมันมีสามคนขอย้ำ
มันจะเกิดแล้วนะไอ้คนเรือสรุป
ขึ้นขึ้นขึ้น
ตายตายตายไอ้ยังยังตกเรือ
สวย
ไอ้คนเรือสรุปจะเกิดโฟกัสคนเรือสรุปก่อนนะไอ้ตัวผอมอ่ะ
เที่ยว rowboat ห้อยตูดนะอุ้ยกูโดน
อุ้ยพี่ลอง
กูโดนมาอยู่บน rowboat มาอยู่บน rowboat
ผมลงไปช่วย กระสุนมันหมดพี่
ตายไม่ตายเออสวยซ้ำ
ตาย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  พี่ตีโรบอทแล้วด็อก
เอาขึ้นดิ
ขึ้นมาขึ้นมาด็อกด็อกด็อก
ตกแล้ว
เฟรมระวังมันจะเกิดนะฆ่ายังไอ้ตัวผอมอ่ะ
I don't think they're Sigma.
พี่รอซ้อนเฟรม
ได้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  พี่อยู่ตรงแผนที่แล้วกัน
กลัวมันมาชาร์จเฟรมมาดิ
Hey!
หักเรือหักเรือหักเรือผมดังไปก็ได้มันโดดมา
เกิดแล้วเกิดแล้ว
หน้าเรือหน้าเรือหน้า เรือ
Come on, you know better.
อุ้ย
ไป
Guys, I think we've sunk.
ตีไทเดนตีไทเดน
เฮ้ยแคนนอนยิงมา
God damn it, dude, man.
ต้องหมุนต้องขับเรือคนหนึ่งปะ
This is actually so sad.
ใช่ใช่พี่ผมชาร์จไทเดนอยู่พี่ต้องพี่แล้ว
I'll go there.
หมุน auto ไปแล้ว
ผมบอดเองลำนี้ผมบอดเอง
พี่เราสลายโจทย์ลำนี้ไปเลยไหมดับ anchor แล้วเราไปบอกพี่ anchor ให้หน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดน
อุ้ย ทางแม่ง
โอ้โหโดนหน้าหลังเลย
เฟรมมีคนขึ้นเรือฝั่งซ้าย
เคอร์
หนัวแล้ววะหนัวแล้ววะช็อตนี้หนัวแล้ววะ
เตรียมที่ไปช่วยมีไทเดนนักเวทกำลังมา
เฮ้ยงั้นพี่ต้องเอาเรือหลักไปเลยนะเนี่ย ตามนั้นนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเดินหลบเหมือนกันตาย
พี่โดนแบบสองนัดหน้าหลังอะแบบแซนด์วิช
โอ้โห
เราตีตัวไป มันพันกันป่ะเรือสี่อ่ะ เรือสี่ลำมันพันไหม
พี่ว่ามันทั้งหมดอะตรงนั้นเลยอะ
สรุปโซโล่ไอ้เหี้ยเรือสี่อ่ะไม่เท่าไหร่
มาดิวะเฮ้ยใครอีกคนนึง stealth ไว้ได้ไหมที่เหลืออยู่
ตายหมดอะดิใช่ไหม
ผมอยู่ผมอยู่
เฮ้ยมีคนอยู่ stealth ไว้ได้ไหมรอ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 แบบเปิดตัวตอนแบบพี่ไปถึงอะ
ได้
ก็ปัจจัยวะ
เออ ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลเดี๋ยวเอาลำที่ไอ้เฟรมแฝงตัวอยู่ก่อนเลย ไอ้ลำที่มาลำสุดท้ายน่ะ มันตามตามกันมาวะ เฮ้ยไอ้แกลลี่จมไปลำมึงวะไอ้ลำที่พวกเองยิงมันจมปะ
ผมยิงแค่เสาหักสามเสาพี่
อ๋อไม่ได้ยิงไอ้นี่เลย
ใช่
ผมผมเน้นชั้นล่างไปเยอะเหมือนกันนะลำนั้นนะไม่รู้จม
ไม่เห็นนะเอ้ยยังยังอยู่ยังอยู่เห็นไฟอยู่
ยังวะ ยัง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 แต่เสาเสามันยังหักหมดเลย ลำนี้มันยังไม่เข็นสมอขึ้นเลยนะ
โอเค
ลำที่ผมอยู่อะ
รอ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 มี blunder ปะ
สรุปไปดิแม่ง
ตอนมันเขียนแบบสักพักหนึ่งใกล้เสร็จเองก็ปาเลย
อ่า
เดี๋ยวพี่จะปาดหน้านะลำสีที่เองอยู่อ่ะเองรอรอแบบยิงฟรีเลย
ผมลองมาอย่างเชิญสรุปที่นี่ก่อน
โอเคอย่างอย่างอย่างโอเคอย่างดู
มันกำลังเข็น
ให้พี่เล่นไฟไหม
หมุนเคาน์เตอร์แล้ว
เอาเร็วเร็วเลย พันธมิตรสามลำมะเนี่ยทำไปเล่นไปเพราะมันไม่ยิงกันเองเลยอะ
มาบอดเราพี่
โอเคโอเคน่าจะวืดนะเหลี่ยมนั้นอะ
ผมดักเงือก
เองดักเองดักให้หน่อยกันไว้
มันเข็นสมอไม่ได้ เข็นสมอไม่ได้
โอเค
ได้
ไอเฟรมถ่วงเวลาลำนี้ให้อยู่ใกล้แล้วใกล้ได้ระยะยิงแล้ว สุ่มไฟไหม หรือจะธรรมดาไอเฟรมเจอโอเค
ตายหนึ่ง
ผมยิงแคนนอนก็พอพี่ถ้ามีคนบอด
โอ้ผมตายเฮียปั๊มเลือดไม่ขึ้น
เก็บไปหน้าหน่อย
เดี๋ยวผมไปบอดแทน
ไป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 แต่พี่พี่อยู่เรือเองทางนั้นนะ
เก็บไปได้
สมอสมอตกอยู่
ไม่เก็บหน่อย
ที่มันเปิดไฟล์แล้วเนี้ย
อ้าวมาจมแม่งเลยให้มันหายไปเลยดิ
พี่มันปากแจ๋วอ่ะ เด็กมัน เด็กมันเพิ่งซื้อไมโครโฟนว่ะ
โดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะ ยิงทางขวา หนุ่มน้อย ยิงไปป้อมหน้าเออ สมองมันขึ้นยังอ่ะ
ไปหนึ่ง ไปสอง
เดี๋ยวไปเรื่องพี่คืนทางงานอยู่ ต่อ เอ้า แกลลี่ลามหายไปไหนอ่ะ สมองมันขึ้นแล้วปะ
ยังยัง
ยังใช่ไหม
ก่อน ใครมันฝัดวะ จมจมจม
โอเค ไอ้ลำแรกที่ยิงไปมันจมมันอะ
เอาเรียบร้อยเลยเหรอ
เฮ้ยเฟรมเก็บไปได้หน่อย
ผมว่ามันต้องมีคนอยู่บนเกาะ
ไม่มีเสียงอะไรเลยอะแต่เวฟบอลละ
เนี่ยมีเงือกอยู่พี่มีเงือกอยู่
นี่ไงเออเรือเรือแม่งจมอยู่ด้วยแสดงว่าไอ้ลำเนี่ยแม่งแม่งว่ายขึ้นเกาะไปแล้ว
เงือกมันหันเข้าเกาะพี่ต้องไปเคลียร์
เออชัดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
별표 rolls on deck wrapping 별표. 별표 rolls on deck wrapping 별 표.
ต้องเก็บ back spawn อ่ะไม่งั้น
ได้ได้
별표
แม่ง
ไม่ตัวนี้มันเปิดไฟลำนี้เปิดไฟ
rolls on deck wrapping 별 표.
ลำนี้หายแน่นอนใช่ไหม
ใช่ลำนี้หายแน่นอน
ไอเองไปเช็คก่อนก็ได้นะเดี๋ยวพี่เก็บไปนี่รอเฟรม ไปแล้วหนึ่งสองลำ มีอะไรบ้างวะเนี่ยน้อง
ไม่มีอะไรเลย
นี่ไง
กระสุนยี่สิบสามสิบอะ
เอาเอาเอามา
อาหารแบบเริ่มแรกเริ่ม
เงือกมันหันหน้าเยอะจังวะเฮ้ยมีธงนี่มา
มันมีตัวสเตลอยู่ป่ะเฟ
เอ้าแล้วทำไมธงมันไม่นี่วะ
น่าจะมี
มีคนอยู่บนนั้นแหละ ระวังให้ดี
โดนบอททุบเหรอ
ไม่ใช่ผม กะโหลกมันวิ่งมาออแถวๆเนี้ย ผมไม่รู้มันอยู่แถวนี้วะ
สรุปไปไหนแล้ววะต้า
มันขับไปไหนแล้วไม่รู้
ลำทิ้งไปยังอะ
แถบริปเปอร์อะ มันโดนแกลเลียนบอร์ดเว้ยพี่เมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ที่มันออกตรงไหนนะเฟรม
ตรงด้าน เออเหนือ เหนือของเกาะ
มันยังอยู่เหรอ กำลังไป
ขี่ยิงเฟรมมั้งเมื่อกี้นะนัดเมื่อกี้
ไม่ใช่นะ
งั้นมีคนอื่นอยู่
หรือว่ามันยิงไม่โดนไม่รู้ ผมเห็นแล้วพี่
โอเค
ตาย แม่งยืนอยู่ตรงแม่งแม่งแอบอยู่ตรงกันพาวไอ้เหี้ย
อืม โอ้พระเจ้า โอ้ มันไม่มีหาอะไรเลยนี่วะ โอ้ยมันสรุปอยู่นู่นไกลจัด อย่างน้อยก็ สวย
จบแล้ว
ระเบิดก็บึ้มไปเลย
เปิดเลยไหมเราจะเปิดเลยปะ
เปิดเลยเปิดเอารอบไปเลยไม่มีคนอยู่ใกล้ปะ เฟรมวิ่งนะ
ไม่น่าจะสแต็กนะฟอร์ดแดม น่าจะปกติ
โอ้สับปะรด
โอ้ยนู่นไง มันเกิดอยู่พันเดอร์ เรือสี่อ่ะ
พี่แจ็คมามุมที่เราเป็นของ
เอง drop ลงมานั่นแหละเดี๋ยวพี่เก็บของนี่ก่อน
ของริปเปอร์เอาไงดีพี่
ไปด้วยไปด้วย
เอาดิ
ก็โฟกัสกล้องริปเปอร์
ออเรอร์หลักเราอยู่ที่นี่หว่า
นี่พี่เอามาแล้วเออ เพราะว่าพี่แตกไงล่ะ drop ไปตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่ไปยิงให้ แป๊บเดียว
เฟรมแม่งถือกล่องเดินจะไปรู้ทางเหมือนสโตเลตเลยเฮีย
มายังกลับมายัง
แล้วมันเดิน
จะบอกนะไปยิงไม่เรือมึนจัดเลยปะ
นี่เมื่อกี้ตัวแม่งแอบอยู่ข้างบนแล้วแม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยกอดถังระเบิดอยู่ไอ้สัส
ใช่ไหมเผื่อทิ้งกล้องอะไรแล้วกัน
ของชิ้นเล็กๆมันน้อยลงแล้วอะ
เอาเดิมแหละ
เอ้า เออ
หมดยัง
ยัง
สองกล่อง กล่องเหรียญฟ้าสมัยนี้เหรียญฟ้าอนาคตเหรียญฟ้าอาจจะจำเป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมีสินค้าเหรียญฟ้ามาแล้ว
แล้วสรุปอีกสองลำก็คือ ไปไหนวะ
เยล
สรุป
เดิน
สรุปลำหนึ่งอยู่ W ไอ้ลำที่ไอ้ต้าไปบอร์ดแล้วมันไอเนี้ย เล็ดลอด เรียบร้อยไหม
ไหว หรือเจมอีกที
มันอยู่ทางเมฆเรือลำหนึ่งอะ
ไปดักรอริปเปอร์แล้วมั้ง
เออน่าจะไปไปสายวะ
ไปไหมไปเช็คสลิปเปอร์ดีกว่าเฮียทะเลทะเล
เตรียมตัวเลย เอาเหลือเม็ดเดียวเหรอ มีสับปะรดมีอะไรอีกไหม
ไม่มีหรอ
โอเค งั้นก็เท่ากับว่าเคลียร์ Ancient มีคนมั้งน่ะ เปิดใบเลยเปิดใบเลยไป กดมาหมดถ้ำเลยครับน้องๆได้ฟรีๆ
เราลงนี่หมดเลยปะเนี่ย
หมดเลย
ลงนี่เลยก็ได้
เดี๋ยว next next server ไง
เอาก่อนเดิน
เราเล่นแบบไปไวกิ้งอ่ะแบบไปเรื่อยๆอ่ะ
หวยกี้
อืมเราเล่นแบบชนเผ่าไวกิ้ง
สไตล์พี่เลยนี่หว่าแบบสลับคู่อะ
โอ้โห
<laughs>
รอบสอง